สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้น้ำก็ล้นสปริงเวย์แล้วนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้คือเขื่อนกระเสียวที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ น้ำล้นสปริงเวย์อยู่จ้า สวัสดีค่ะเต้สวัสดีค่ะ อันนี้คือที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะของเรานะคะ น้ำไหลแรงมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แก้มเกสวัสดีนะคะ เฉลิม ผู้ฟังนะคะ อันนี้ที่สุพรรณบุรีนะจ๊ะ อันนี้อยู่ที่อำเภอด่านช้างนะคะ น้ำไหลแรงมากค่ะ น้ำที่ไหลไปก็จะลงไปที่อำเภอสองพี่น้องอำเภอเดิมบางนางบวชแล้วก็อำเภอบางปะมาเนาะ นี่เลยค่ะ มีสายรุ้งด้วยน้ำขึ้นสูงมากค่ะ โอ้ยคำถามยอดฮิตมากเลยไปกับใครครับไปกับใครครับ พี่ไปเกี่ยวข้าววันไหนคะมาเกี่ยวข้าววันนี้แหละค่ะวันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวเนาะแล้วก็เลยมาที่เขื่อนกระเสียวนี่แหละค่ะแล้วก็เกี่ยวอีกทีหนึ่งวันที่22เนาะวันนี้มาไม่ทันเกี่ยวข้าวเนาะเลยไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูนะคะ น้ำสวยมากค่ะเหมือนน้ำตกเลย วันที่22ไลฟ์ไหมคะไลฟ์ค่ะเดี๋ยววันที่22จะมาไลฟ์สดนะคะตอนเกี่ยวข้าวเนาะ วันนี้ไม่มาไม่ทันตอนที่เกี่ยวค่ะวันนี้ไปฉีดวัคซีนมา
ไม่มีอะไรเลยข้างบนอ่ะ
เลยพามาดูเขื่อนกระเสียวแทนนะคะว่าน้ำไหลแรงมากค่ะ มีลุงกินน้ำด้วยนะคะสวยๆเลย เหมือนน้ำตกเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆนะคะ ไลฟ์ช่วงประมาณช่วงเที่ยงค่ะ เดี๋ยววันที่22ไลฟ์ช่วงเที่ยงนะคะ อันนี้ก็พามาเที่ยวก่อน อ่านแชทผมหน่อยครับเจ๊อ่านแล้วค่ะ อ่านแล้วอ่านแล้ว ลุงกินน้ำสวยมากค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมเลย มาเที่ยวหรือยังเอ่ย สวยจังเลยครับ คนถ่ายขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรออยู่นะ โอเคค่ะ วันนี้มาไม่ทันจริงๆค่ะ วันนี้เขาเกี่ยวเสร็จไวเนาะ วันนี้เกี่ยวไม่เยอะค่ะ ดูจากมุมนี้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเขื่อนกระเสียวที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ น้ำไหลแรงมากค่ะ ถ้าเป็นมุมนี้ก็ไม่เห็นสายรุ้งเนาะต้องดูอีกมุมหนึ่ง ชื่อเขื่อนอะไรคะ อันนี้เขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ มีปลาเยอะมากเลยค่ะทุกคน เห็นปลาไหม เห็นปลากระโดดกันเยอะมากค่ะในเขื่อน ปลาไหลตามน้ำไปแล้วค่ะ เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศลุงกินน้ำด้วยนะคะ ในเขื่อนถือว่าปลาเยอะมากเลยค่ะ
อุ้ยไพ่หลวง
ไหลไปทางไหนครับ น้ำที่เขื่อนกระเสียวนี้ไหลลงไปที่อำเภอบางปะมาค่ะอำเภอสองพี่น้อง แล้วก็น่าจะไหลลงสู่แม่น้ำท่าจีนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ็ม วันนี้พามาเที่ยวเขื่อนกระเสียวนะคะ ที่สุพรรณบ้านอ้อมเองเนาะ สวยไหมพี่เอ็ม มีลุงกินน้ำด้วย อันนี้คือน้ำรถสติมเวย์นะคะ มีลุงกินน้ำด้วย ใช่ค่ะพี่ ตอนนี้คือน้ำล้นสติมเวย์มีปลาเยอะมากเลยค่ะพี่ ปลากระโดดกันเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศสวยมากและร้อนมาก ด้วยค่ะที่สำคัญ ใช่ค่ะ น้ำที่นี่ก็จะไหลไปรวมที่ น่าจะไปลงที่บางหลวงบางเลนอยู่ค่ะ คือระดับน้ำตกค่ะล้นสติมเวย์อันนี้คือน้ำที่ล้นสติมเวย์นะคะ ระวังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เขามีราวกั้นอยู่ค่ะพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่นี่เขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ น้ำแรงแท้ใช่ค่ะพี่แรงมากค่ะ อันนี้คือน้ำที่ล้นสเต็มเวย์คือน้ำในเขื่อนคือล้นค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวหาดทรายกระเสียวกันต่อเลยนะคะ จบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะ